สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รายการชื่ออะไรวะ เขินที่ เอาจริงๆชื่อนี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนะฮะเป็น เป็นรายการที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับเพื่อที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวนู่นนี่นั่นนะครับผมที่เราสนใจนะครับให้กับทุกคนฟัง <laughs> ที่เราสนใจด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับพายุเข้านะครับฝั่งอีสานตอนนี้ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็ เอ่อ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เลยข้างนอกก็อากาศเย็นสบายนะครับหลังจากที่ร้อนกันมาหลายวัน เอาละวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ฟิล์มนะครับผมแล้วก็เป็นสถานการณ์ฟิล์มหลังจากนี้นะฮะทั้งก่อนหน้าที่จะมีม้วนฟิล์มแล้วก็ ตอนที่มีม้วนฟิล์มมาแล้วแล้วก็สาเหตุที่ทำไมถึงฟิล์มถึงราคาขึ้นนะครับผมหลังจากประมาณผมไม่แน่ใจเรื่องนี้แต่ว่าประมาณน่าจะ ห้าถึงหก ปีนะฮะ ราคาราคามัน ค่อนข้างสูงขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบให้ดู
A few moments later.
โอเคกลับมาแล้ว ผมมาละพร้อมกับฟิล์มสองตัวนี้ นี่ก็คือเป็นของเก่าเก็บที่บ้านนะฮะคุณพ่อน่าจะซื้อไว้ในสมัยก่อนแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายนะฮะก็ เพราะว่าฟิล์มในสมัยแบบตอนปียุคแบบ สองพัน สองพันสอง อะไรเงี้ยราคามันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นครับราคานะฮะสมมติเนี่ยตัวนี้นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้เป็น โคนิก้านะฮะโคนิก้าเอ่อ ผมเดาว่า ไอ เอส โอ น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยไม่แน่ใจว่าซื้อมาจากที่ไหน เพราะว่าแต่ก่อนพ่อผมเขา ค่อนข้างฟิล์มเยอะอยู่ ว่า ก็ได้ถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าในสมัยก่อนยังไม่มีกล้องดิจิตอลนะครับกล้องดิจิตอลเพิ่งมาในปีประมาณช่วงยุคปี สองพัน เอ่อเพราะงั้นคนสมัยก่อนก็จะใช้กล้องฟิล์มถ่ายเป็นหลักนะฮะ
เล่ ให้ขยับเข้าใกล้ได้ง่ายๆ กล้องฟูจิเบิร์ดมีให้มากกว่าในราคาแค่เนี้ย
อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็น product เก่านะครับของ Kodak Color Plus สองร้อย นะครับ คลาสสิกมากเลย เพราะว่าช่างมันเถอะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับจะเป็นบริษัทที่หายไปในช่วงที่กล้องดิจิตอล ค่อนข้างบูมนะครับ เราจะมาพูดถึงก่อนที่จะมีพวกนี้กันนะฮะอันนี้ในพวกนี้ ถึงตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่าที่สุดที่ผมมีนะครับผมแล้วก็ผมชอบตัวนี้มากกลายเป็นตัวที่ ถือบ่อยที่สุดละนะครับแต่จริงๆที่ชอบมากที่สุดถ้าเป็น เอส แอล อาร์ จะเป็นตัวนี้นะฮะ Olympus โอ เอ็ม วัน โอเคเดี๋ยวมันจะดูเนิร์ดเกินไป พักก่อน โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมีฟิล์มพวกนี้นะครับผม ยุคเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นยุคกรีกโบราณนะฮะ ก็คือมันจะเป็นแนวคิดของ Camera Obscura นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยเอาแสง ฉายภาพกลับหัวมานะฮะเป็นการทาบเงา Camera Obscura เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทางแสงเนี่ยเพื่อฉายฉายภาพจากโลกภายนอกเข้าสู่ในกล่องนะครับเขาจะเป็นกล่องใหญ่ๆ เดี๋ยวผมขึ้น insert ภาพให้ดู เป็นภาพแบบแบบนี้แบบนี้เบิ่มๆเลย มันจะเป็นภาพที่เหมือนจริงตามธรรมชาติเลย เพราะว่ามันเป็นภาพที่สะท้อนจากวัตถุ เข้ามาในกล่องนะฮะ แต่ว่ามันแค่กลับหัว ในศตวรรษที่ สิบห้า หรือ สิบหก เนี่ย จิตรกรชาวยุโรปหรือเช่นแบบพวกเลโอนาร์โด ดาวินชี หรือว่าโยฮันเนส แคปเลอร์เนี่ยเขาใช้ Camera Obscura นะครับผมเป็นเครื่องมือในการช่วยวาดภาพนะฮะให้ได้ให้ได้องค์ประกอบที่ที่ชัดเจนเหมือนกับของจริงให้ได้มากที่สุดนะฮะ ก็คือโดยสรุปแล้ว Camera Obscura เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมเป็นแนวแนวทางเริ่มต้นของการถ่ายภาพ แล้วต่อมานะครับในศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับก็คือนานอยู่อะตอนผมจำได้ว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีจะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ประมาณ สิบ สี่ สิบห้า แถวๆนั้น ในศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้เริ่มพัฒนากระบวนการบันทึกภาพให้คงอยู่ถาวรนะครับด้วยด้วยเคมีเคมีภัณฑ์ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นพวก Kodak หรือว่าพวก ฟูจิฟิล์มเนี่ยที่เราจะพูดถึงกันในภายหลังเนี่ยเขาจะจะทำเกี่ยวกับพวกสารเคมีหรือทำเกี่ยวกับ เคมีมาก่อนนะฮะ ซึ่งจุดกำเนิดของภาพถ่ายนะครับอยู่ในศตวรรษที่ สิบแปด ก็คือ หนึ่งแปดสามเก้า นะฮะ โดยคุณ
Louis Daguerre.
ได้พัฒนาเทคนิคการถ่ายภาพด้วยกระดาษเคลือบสารเคมีเป็นตัวบันทึกภาพนะครับ ช่วยให้สามารถทำสำเนาภาพได้ วิวัฒนาการของการถ่ายภาพเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกกล้องฟิล์มเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นกล้องกระโปรงกล้องเอ่อแบบใหญ่ๆที่มันมีขาตั้งอะไรก็ตามนะครับผมที่เราเห็นเป็นกล้องแบบยุคโบราณอะไรเงี้ยมันมีหน้าที่เดียวกันนะครับคือเป็นกล่องรับแสงเข้ามาสู่ตัวฟิล์ม ครับที่อยู่ข้างหลังก็คือพวกนี้นะฮะ มันมีหน้าที่แค่นั้นแค่นั้นเลยผ่านเลนส์แสงผ่านเลนส์เข้ามาโดนฟิล์มจบ that's it แค่นั้น เราจะมาพูดถึงม้วนฟิล์มนะครับผมซึ่งพี่ใหญ่ในตอนที่เราผลิตม้วนฟิล์มขึ้นมาได้ก็คือ Kodak พี่ใหญ่ของวงการฟิล์มเนี่ยก่อตั้งในปี หนึ่งแปดแปดแปด นะครับผมโดยคุณจอร์จ อีสแมนนะครับผมหรือก็คือที่บริษัทเป็นชื่อ Eastman Kodak หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ เออผมจำชื่อไม่ค่อยได้เดี๋ยว ลองเผื่อแถวนี้มี มีปะวะนี่ Eastman Kodak Company นะฮะ โดยที่จุดเปลี่ยนสำคัญทำให้บริษัท Kodak เนี่ยกลายเป็นบริษัทชั้นนำของโลกนะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่ครองตลาด เพราะว่าเขาผลิตม้วนฟิล์มขึ้นมาได้ครับ พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ Kodak เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมฟิล์มนะครับครองตลาดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พัฒนากล้องฟิล์มขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ ทำทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตกล้องผลิตฟิล์มผลิตน้ำยาล้างฟิล์มแล้วก็มีแลบ ในการล้างฟิล์มของตัวเองคุณซื้อกล้องจาก Kodak คุณซื้อฟิล์มจาก Kodak แล้วคุณก็เอาฟิล์มเนี่ยมาส่งที่แลบของ Kodak Kodak ใช้น้ำยาของ Kodak อีกทีนึง
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> มันก็เลยแบบว่าเรียกว่าอะไร เขาเขาปูทางแล้วอะแบบขยับแว่นอะเป็นยุคที่เป็นเรียกว่ายุคเฟื่องฟูนะฮะของ Kodak ครองตลาดถึง เก้าสิบ ปีเลยทีเดียว เยี่ยมยอดเป็นเก้าทศวรรษที่ Kodak เรียกได้ว่าเฟื่องฟูนะครับช่วงนั้นแต่ว่า Kodak ก็ได้มีปัญหานะครับ ตรงที่เขามองข้ามยุคดิจิตอลไปนะครับ Kodak เป็นแบรนด์แรกที่ ผลิตกล้องดิจิตอลขึ้นมาได้นะครับคือตัวนี้แต่ว่าเขาอ่ะก็รู้สึกว่าเหมือน Kodak เขาผู้บริหารเนี่ยเขาไม่ค่อย จะเห็นความสำคัญของกล้องดิจิตอลนะครับเพราะว่า Kodak เนี่ยเขาได้รายได้มาจาก กล้องฟิล์มเยอะมากแล้วเขารู้สึกว่าคนอ่ะมันติดกับกล้องฟิล์มแล้วไม่ว่าจะมีอะไรก็ตาม มาเอ่อมาทดแทนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คราวนี้ก็เลยทำให้ Kodak เนี่ยเขามองข้ามดิจิตอลไปเลยเพราะว่าในสมัยนั้นดิจิตอลที่ผลิตออกมาเนี่ยมันถ่ายได้แค่ ไม่กี่พิกเซล เองซึ่งทำให้แบบ ซึ่งมันมันยังใหญ่มากแล้วก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้เยอะแยะมากมายเพราะแล้วเขาก็เลย ไม่ได้ค้นคว้าต่อนะครับ เมื่อเข้าสู่ยุค สองพัน นะครับยอดขายฟิล์มของ Kodak เนี่ยก็ตกลงฮวบฮาบเลยฮะฟิว คันเท้า ในขณะที่ Kodak เนี่ยก็ปรับตัวช้าเกินไปนะครับผมฟูจิที่เป็นคู่แข่งหลักเนี่ยก็ได้หันมาผลิต ดิจิตอลตั้งแต่ช่วงหลังปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วนะฮะ ซึ่งเขาปักธงว่าเขาจะผลิต ดิจิตอลมานานแล้วนะครับ Kodak เนี่ยก็เลยยื่นล้มละลายในปี สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็พอกลับมาหลังจากปี สองพันสิบสอง เนี่ยเหมือนจะล้มละลายไปประมาณปีหรือสองปีผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผม ขึ้นปีให้ตรงนี้นะฮะ ก็หลังจากที่ได้ล้มละลายไปนะครับ Kodak ก็ฟื้นตัวกลับมาแต่ก็ไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เหมือนเดิมนะครับที่เขาเคยเป็น ค่อนข้างชอบนะครับเป็นแบรนด์ที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะฮะ Kodak เพราะว่าหาซื้อง่ายหาซื้อง่ายจับรู้สึกดีนะครับในในที่ก็เป็นก็เป็นผู้บริโภคนะฮะเราเป็นผู้บริโภคแล้วก็รู้สึกดีจริงๆที่ Kodak ยังอยู่กับเรานะฮะเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่เรารู้กันครับมันเป็นยุคที่ดิจิตอลกลับมาครองโลกแล้วนะฮะไม่ใช่จะบอกว่ากลับมาก็ไม่ถูกเพราะว่าดิจิตอล มาขึ้นมาครองโลกแล้วเรียบร้อย หลายๆอย่างมันทำออกมาได้ดีมากเดี๋ยวนี้ก็คือสามารถถ่ายวิดีโอใน ความชัด แปด เค ได้แล้วนะฮะ จากที่หลายๆปีนี้นะฮะหลังจากที่ Kodak ได้ทำการล้มละลายไปนะครับแล้วก็ขายสิทธิบัตรไปเยอะแยะมากมายแล้วก็เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ไม่แน่ใจนะครับฟูจิฟิล์มได้ลดกำลังการผลิตนะฮะแล้วก็ย้ายไปผลิตกับ จีนนะฮะถ้าเป็นเรื่องของฟิล์ม เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยฟิล์มก็ค่อนข้างมีจำกัดในตลาดนะครับกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยมีเท่าเดิมคือมันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าก็ก็เท่าเดิมครับเหมือน <laughs> อ่าจะว่าไงดีมันก็มันก็เท่าเดิมอะแต่ว่า supply นะครับลดลงนะฮะก็เลยทำให้เป็นสาเหตุว่า ฟิล์มขาดตลาด บริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยเขาก็ผลิตฟิล์มไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างฟูจิก็หันไปผลิตดิจิตอลที่ simulation นะฮะในกล้องดิจิตอลที่เป็นเหมือนฟิล์มส่วน Kodak ก็ไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เหมือนแต่ก่อนแล้วก็ผลิตแค่เฉพาะในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะฮะเน้นผลิตในอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็เห็นว่าจะกำลังจะย้ายเข้าไปธุรกิจยานะฮะนะครับเพื่อให้บริษัทยังคงอยู่แล้วก็ผลิตฟิล์มต่อไปซึ่งก็ดีนะครับทำให้เรายังมีฟิล์มใช้กันสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับก็ราคาฟิล์มก็ยังแพงอยู่ในต่อเนื่องนะครับ ใช่ครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ support ช่องเราด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงสถานการณ์ในอนาคตกันนะครับแค่สถานการณ์ผมคาดว่า ราคาน่าจะแรง <laughs> ราคาน่าจะแรงกว่าเดิมหน่อยๆใครที่อยากให้ลงลึกเรื่องประวัติอะไรนะครับผมอันนี้ก็เป็น อี พี แรก ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไปในแนวไหนนะครับผมอาจจะแทรกอยู่ในรายการต่างๆหรือว่า คอนเทนต์อื่นๆนะฮะที่จะทำก็ <sighs> เยี่ยมยอดจริงๆไปดีกว่า ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมพายุเข้าก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีบ๊ายบาย สวัสดีฮะ สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์คุณภาพ ดียิ่งขึ้นนะฮะ จะได้มีคอนเทนต์ที่ทุย เฮ้ย มันเขี้ยวอ่ะ ทำไม เหรอ